ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ รู้ก่อนทำ ถวายสังฆทานให้ถูกวิธี อานิสงส์เป็นบุญใหญ่ ชีวิตจะมั่งมีสีสุข มีกินมีใช้ ไม่ขาดมือ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การถวายสังฆทาน เป็นการทำบุญที่คนไทยเชื่อกันว่า เป็นการทำทานที่ได้บุญมาก เพราะสังฆทานเป็นการถวายที่ไม่ระบุเฉพาะว่าเป็นพระสงฆ์รูปใด ผู้ที่ประสงค์จะทำทาน จะเตรียมสิ่งของที่จะถวายทาน เมื่อพร้อมแล้วนำไปยังวัด บอกท่านเจ้าอาวาสว่าต้องการถวายสังฆทาน ท่านจะนิมนต์พระสงฆ์รูปใดมารับสังฆทานก็ได้ หรือจะเตรียมของแล้วนำไปยังวัด ไปพบพระสงฆ์รูปใดก็แจ้งความจำนง ขอถวายสังฆทาน ท่านก็จะทำพิธีรับสังฆทาน หากกำหนดว่าจะถวายแก่พระรูปใดรูปหนึ่ง การทานนั้นไม่เป็นสังฆทาน คนไทยเราถือ อานิสงส์เครื่องถวายสังฆทาน เป็นบุญใหญ่ ด้วยแต่ครั้งพุทธกาล ดังจะเห็นจากพระศิวลีเถระ ผู้มีลาภมาก จนได้รับเป็นเอตทัคคะ จากพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้เลิศด้วยลาภ จะไปทางไหน ก็มีแต่อดิเรกลาภ เหลือหลายบริบูรณ์ ก็เพราะด้วยท่านได้ถวายทานมาแต่ในชาติปางก่อน ชาตินี้ท่านก็มีความสุขกายสบายใจ ไม่เดือดร้อน อดอยาก ย้อนกลับไปเมื่อชาติก่อน พระผู้เป็นเจ้า ศิวลีได้เกิดเป็นบุตรของเศรษฐี เมื่อเจริญวัยขึ้นมา ก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ได้ให้ทานแก่พระปัจเจกโพ วันละองค์ วันละองค์ ครั้งต่อมาได้รับสมบัติแทนบิดา เป็นเศรษฐี ก็ถวายทานแก่พระปัจเจกโพ ขึ้นอีกรวมเป็นเจ็ดองค์ ต่อวัน ตลอดมา กระทำอยู่ดังนี้จนสิ้นชีพ ก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามา มีวิมานสูงสามสิบโยชน์ มีนางฟ้าเทพอักษรหนึ่งหมื่นเป็นบริวาร เสวยสุขทิพย์สมบัติในชั้นยามาประมาณโกฏปี ในเมืองมนุษย์ ครั้นถึงเวลาศาสนาของสมเด็จพระพุทธเจ้าของเราทุกวันนี้มากำเนิดในตระกูล เจ้าสากยะ บริบูรณ์โภคทรัพย์ยิ่งนัก เมื่อเติบโตมาก็ออกบวชต่อพระพุทธเจ้าได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ มีชื่อว่าพระศิวลีเถระ เป็นผู้เลิศกว่า ภิกษุทั้งหลายที่มีลาภมาก พระเถระจะไปสู่สถานที่ใด เทวดา มนุษย์ทั้งหลายย่อมสักการะบูชาด้วยเครื่องไทยทานอย่างมากมาย แม้บริวารของท่านก็พลอยบริบูรณ์พูนสุขไปด้วย ก็เพราะอานิสงส์แห่งการถวายทานให้เป็นสังฆทาน เรามาดูกันว่าอานิสงส์จากของที่ใส่ถวายในสังฆทานแต่ละอย่างนั้นมีความหมายอย่างไรกัน ย่ามพระ หรือบาทพระ ถ้าหากถวายย่ามพระหรือบาทพระ เชื่อกันว่าชีวิตจะมั่งมีสีสุข มีกินมีใช้ ไม่ขาดมือ ชีวิตจะไม่ยากลำบาก จะมีคนคอยเกื้อหนุน ช่วยเหลือ ถวายจีวร ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ทั้งสำหรับพระสงฆ์และฆราวาส ดังนั้น อานิสงส์ก็คือจะมีเสื้อผ้า เครื่องประดับประณีตสวยงาม ไว้ใช้ เป็นที่นับหน้าถือตา ผู้คนให้ความเคารพ ช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆในชีวิต ถวายอาสนะ หากถวายอาสนะ หรือผ้ารองนั่ง อานิสงส์คือ จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโดดเด่น เปี่ยมไปด้วยลาภยศสรรเสริญและบารมี ถวายยารักษาโรค เชื่อกันว่าถ้าหากถวายยารักษาโรคจะได้รับอานิสงส์ด้านสุขภาพ แคล้วคลาด ปลอดภัย ไร้โรคไร้ภัย มาแผ้วพาน ถวายไม้เท้า เชื่อกันว่าหากถวายไม้เท้า ค้ำยันแด่พระสงฆ์ จะส่งผลให้ชีวิตราบรื่น ไร้อุปสรรค หากมีผู้ใดคิดร้าย ก็จะแพ้ภัยไปเอง ชีวิตมีแต่ความสบายใจ ถวายร่ม อานิสงส์นี้ชัดเจนตามของที่ถวาย ด้วยให้ความร่มเย็นเป็นสุข และมีบารมีมากพอที่จะเป็นร่มโพร่มไทรให้แก่ผู้อื่นต่อไป ถวายไฟฉาย หลอดไฟ เทียน เชื่อกันว่า ถวายไฟฉาย หลอดไฟ และเทียน จะช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ไม่ตกต่ำ มีแสงสว่างนำทางชีวิต มีคนคอยช่วยเหลือเจือจุน ทำบุญด้วยการชำระหนี้สงฆ์ เชื่อกันว่า อานิสงส์จากการชำระหนี้สงฆ์จะช่วยเสริมบารมีให้มีจิตใจบริสุทธิ์ ผ่องแผ้ว อยู่ดีกินดี ปลอดโปร่ง ปลอดภัย ไร้สิ่งกังวล ถวายน้ำดื่ม หากถวายน้ำดื่มสะอาด เชื่อกันว่า อานิสงส์แรงนัก ชีวิตจะราบรื่น ไม่ติดขัด และใสบริสุทธิ์ เหมือนดังแรงไหล ของน้ำที่ถวาย จิตจะเกิดกุศล ให้สุข สงบ และมีสมาธิ อุปสรรคใดๆ ก็มิอาจขัดขวาง ขั้นตอนของการสวดมนต์เพื่อถวายสังฆทาน บทสวดบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควตัง อธิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ คำกล่าวอาราธนาศีล มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง ลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ คำกล่าวสมาทานศีลห้า ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อทินาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาสถานา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ จากนั้นสวดนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คำกล่าวถวายสังฆทาน มะยังพันเต ภัตตานิ สปะริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปะริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ อันหนึ่ง การถวายสังฆทาน เป็นการถวายทานที่ไม่ระบุเฉพาะว่าเป็นพระสงฆ์รูปใด ผู้ที่ประสงค์จะทำทาน จะเตรียมสิ่งของที่จะถวายทาน แล้วนำไปยังวัด เมื่อเจอพระสงฆ์รูปไหน ก็ถวายโดยไม่เจาะจง หากกำหนดว่าจะถวายแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ทานนั้นก็ไม่เป็นสังฆทาน องค์ประกอบอันเป็นกุศลของสังฆทาน ต้องประกอบไปด้วยสามสิ่งดังต่อไปนี้ เครื่องสังฆทานที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ ทรัพย์ที่จะทำต้องบริสุทธิ์ มิได้มาจากการผิดศีลห้า ผู้ถวายมีจิตใจแน่วแน่ บริสุทธิ์และเบิกบาน ในอันที่จะนึกถึงประโยชน์ในเครื่องสังฆทานที่จำเป็นต่อพระสงฆ์ ทั้งก่อนให้ เวลาให้ และหลังให้พระสงฆ์ เป็นผู้ปฏิบัติชอบ อย่างไรก็ตาม กุศลอันเกิดจากการทำทาน ต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนมากมาย หรือมูลค่า ราคาแพงจนฟุ้งเฟ้อ อานิสงส์ผลบุญเกิดจากความตั้งใจดีในการจัดหาซื้อของอันจำเป็นตามปัจจัยที่เรามี อย่าให้เราเดือดร้อน เพราะทำบุญให้ตามกำลัง ดังนั้นแล้วจึงเป็นผลบุญโดยแท้ อันผู้ให้จะได้รับโดยทันที เมื่อได้ทำทาน คือผลเกิดแก่จิตกระจ่าง ผ่องใส สัมผัสอิ่มเอมจากการทำบุญ ภายในจิตใจของตนเอง ไม่เกิดความรู้สึก อิจฉาริษยา หรือน้อยเนื้อต่ำใจ ความข้างแค้น กังวล สงสัยในการทำทาน ที่ได้ทำลงไปแล้ว และต้องไม่ทำให้ตนเองยากลำบากในการใช้ชีวิตต่อจากนั้นนั่นเอง หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับรุ่นหลังหรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้ว เกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ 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 ต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ